สวัสดีค่ะ ดาวพิศรานะคะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าดาวนะคะ ในบทบาทของพิธีกรแล้วก็ผู้ประกาศข่าวค่ะ เห็นในรายการดูสดใสแข็งแรงนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจริง ๆ ดาวเองก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ จนเกือบจะทำให้เสียทั้งสุขภาพแล้วก็เสียงานด้วยนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวดาวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สาเหตุนะคะของปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจของดาวก็อาจจะเหมือนหลาย ๆ คนค่ะ ก็คือปัญหาของฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนและตอนนี้ก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะ เจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยค่ะ สาเหตุของเขาก็คือเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม การคมนาคม หรือว่าการเผาขยะในที่โล่งแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเราเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ยาก แล้วเจ้าตัวฝุ่นเนี่ยค่ะมันก็มีขนาดเล็กมากๆเลยถึง 2.5 ไมครอน มันสามารถที่จะเข้าไปในระบบทางเดินหายใจของเราได้ เพราะว่าขนจมูกไม่สามารถกรองได้หมดนะคะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ฝุ่นอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันยังพาสารพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสารปรอทแคดเมียม โลหะหนักต่างๆนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจ รวมไปถึงอาจจะมีสารก่อมะเร็งด้วยค่ะ ซึ่งอันตรายแล้วก็ผลกระทบนะคะที่เราได้รับจากฝุ่น PM 2.5 บางครั้งเนี่ยคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอย่างเราๆนะคะ ถ้าได้รับในช่วงแรกๆ อาจจะยังไม่มีผลอะไรค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปสะสมในร่างกายของเราแล้วเนี่ยก็จะมีผลกระทบกับสุขภาพในระยะยาวได้ โดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เกิดอาการไอจามหรือภูมิแพ้ผู้ที่เป็นภูมิแพ้ฝุ่นอยู่แล้วนะคะ ก็จะยิ่งถูกกระตุ้นให้เกิดอาการมากขึ้น การเกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง เกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจเรื้อรัง เกิดโรคปอดเรื้อรัง หรือมะเร็งปอดค่ะสำหรับปัญหาทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับทางเดินหายใจที่ได้รับจากฝุ่น PM 2.5 นะคะ ดาวเองก็อาจจะเหมือนกับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านค่ะ นั่นก็คือดาวเนี่ยเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว คือเป็นคนแพ้ฝุ่นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอยู่ในห้องที่มีฝุ่นอยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่นเยอะ ๆ ก็จะเกิดอาการคันจมูกนะคะ น้ำมูกไหล ไอจาม แล้วก็น้ำตาไหลด้วย ดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าฝุ่น PM 2.5 ซึ่งมันมีขนาดเล็กกว่าฝุ่นทั่วไปเนี่ยแน่นอนว่ามันสร้างความระคายเคืองนะคะ ให้กับระบบทางเดินหายใจของเราอย่างแน่นอน ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอค่ะ ตอนแรกก็ต้องทานยาแก้แพ้เป็นประจำนะคะ แล้วก็จะต้องมีเครื่องฟอกอากาศค่ะอยู่ในบ้าน โดยเฉพาะในห้องนอนเนี่ยต้องมีเอาไว้เลย แต่ทีเนี้ยบางทีเราต้องออกไปทำกิจกรรมไปทำงานในสถานที่ที่เป็นกลางแจ้งหรือว่า outdoor ค่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะหิ้วเครื่องฟอกอากาศไปด้วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยแนะนำอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยบรรเทาการระคายเคืองของระบบทางเดินหายใจจากฝุ่น PM 2.5 ได้ นั่นก็คือการล้างโพรงจมูกด้วยน้ำเกลือ พอเรารู้แล้วนะคะว่าคุณหมอแนะนำว่าการลดอาการแพ้ฝุ่น PM 2.5 ในหนึ่งวิธีก็คือการล้างโพรงจมูกด้วยน้ำเกลือ ดาวก็เริ่มศึกษาเลยค่ะว่ามีน้ำเกลือในท้องตลาดยี่ห้อไหนบ้างที่มีคุณภาพ เพราะคุณหมอแนะนำนะคะว่าวิธีที่จะช่วยบรรเทาอาการแพ้ฝุ่น PM 2.5 ได้ก็คือการใช้น้ำเกลือล้างจมูก ดาวก็มาเจอกับนี่เลยค่ะ น้ำเกลือ normal saline ตรา GHP นะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมั่นใจน้ำเกลือ GHP เพราะว่าเป็นน้ำเกลือที่มีคุณภาพค่ะ ที่สำคัญพอดาวไปศึกษาข้อมูลบริษัทนะคะ เขาเป็นบริษัทผลิตน้ำเกลือเจ้าแรกในประเทศไทย ตั้งแต่ปีพศ 2512 มาจนถึงปัจจุบันคุณผู้ชมค่ะก็รวม 53 ปีแล้วค่ะ GHP นะคะมีโรงงานมาตรฐานที่มีการควบคุมความสะอาด แล้วก็มีประสิทธิภาพ โรงงานเขามีใบรับรอง ISO 9001 มีใบรับรองฮาลาลและมีกำลังผลิต 5 ล้านลิตรต่อเดือน และเกลือที่ใช้นะคะ เขาก็นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์และเยอรมนี ที่จัดได้ว่าเป็นเกลือมีคุณภาพมากๆ GHP เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำเกลือนะคะ ที่ใช้ในโรงพยาบาลในประเทศไทยมากว่า 50 ปี และต้องบอกได้เลยว่าพอรู้ข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตแล้วเนี่ยก็มั่นใจที่จะซื้อน้ำเกลือ GHP มาใช้เลยค่ะ พอทราบข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยมั่นใจที่จะใช้น้ำเกลือ GHP ค่ะสำหรับวิธีการล้างจมูกด้วยตนเองนั้นไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าบริษัท GHP เขามีนี่เลยค่ะ นี่ก็คือ GHP Nasic Care Nasal Washer นะคะ ซึ่งวิธีการง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกคือเติมน้ำเกลือลงไปในขวดนี้ 50 ซีซีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คว่ำที่ปล่อยน้ำเกลือนะคะ หันเข้าหาจมูก แล้วก็กดปุ่มด้านบนค่ะ เพียงแค่นี้เองนะคะ น้ำเกลือก็จะถูกปล่อยออกมาในปริมาณและแรงดันที่เหมาะสมกับการล้างจมูกง่ายมากๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกนั่นก็คือสะดวกในการใช้งานค่ะ ไม่ต้องใช้แรงบีบและไม่หนักมือ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ไม่ก่อความระคายเคืองกับโพรงจมูก เด็กๆ สามารถใช้ได้ง่าย ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโตเลยค่ะ เก็บรักษาง่ายทำความสะอาดสะดวกคุณภาพสินค้าได้มาตรฐาน สามารถใช้งานได้ในระยะยาว สามารถใช้น้ำเกลือในปริมาณที่ต้องการได้อย่างพอเหมาะ และที่สำคัญเหมาะกับวิถีชีวิตการดูแลสุขภาพในปัจจุบันที่เสี่ยงต่อมลพิษ เช่นฝุ่น PM 2.5 การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ GHP นะคะ ได้ผลที่พอใจกับดาวมากๆเลย เพราะว่า1นะคะช่วยลดอาการคัดจมูกเขาเนี่ยจะไปช่วยล้างเสมหะ แล้วก็สิ่งสกปรกที่สะสมอยู่ในโพรงจมูกนะคะทำให้อาการคัดจมูกเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ลดความเครียดนะคะ โดยเฉพาะเวลาก่อนนอนแล้วก็นอนหลับได้อย่างสบายด้วยค่ะ 2นะคะทำให้อาการไซนัสอักเสบดีขึ้นค่ะ เนื่องจากสามารถลดน้ำมูกหรือหนองที่อุดบริเวณรูเปิดของโพรงไซนัสในโพรงจมูกได้ 3. ลดอาการแพ้ฝุ่น เนื่องจากการล้างจมูกสามารถลดปริมาณฝุ่นละอองที่เป็นหนึ่งในสาเหตุของภูมิแพ้ได้นะคะ 4. ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสที่เข้าไปอยู่ในโพรงจมูก ด้วยการทำความสะอาดโพรงจมูกและช่วยต้านการเจริญเติบโตของเชื้อโดยตรงค่ะ 5. ป้องกันการเจ็บคอ เพราะการล้างจมูกจะช่วยลดปริมาณเสมหะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการเจ็บคอ 6. บรรเทาอาการแน่นจมูกนะคะ ที่ทำให้เยื่อบุจมูกบวม ช่วยให้หายใจโล่งขึ้นค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะเจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอยู่รอบตัวเราค่ะ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราไม่ป้องกันนะคะ อาจจะเกิดปัญหากับระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นคัดจมูก ไอจามนะคะ หรือแม้กระทั่งเส้นเลือดสมองตีบ หลอดเลือดหัวใจตีบก็เป็นไปได้ ร้ายที่สุดอาจจะเป็นถึงขั้นมะเร็งปอด เพราะฉะนั้นในปัจจุบันค่ะ ดาวมีน้ำเกลือ GHP แล้วก็ขวดล้างจมูกเนี่ยเชื่อไหมว่าติดรถเอาไว้เลยสำหรับท่านใดนะคะที่ใส่ใจสุขภาพนะคะ ดูแลระบบทางเดินหายใจของทั้งตัวคุณเอง แล้วก็คนที่คุณรักนะคะ อย่าลืมค่ะใช้ผลิตภัณฑ์น้ำเกลือ normal saline ตรา GHP ค่ะ ซึ่งเขามีคุณภาพอยู่คู่คนไทยมากว่า 50 ปีแล้วนะคะ ที่สำคัญนอกเหนือจากใช้ล้างโพรงจมูกแล้วคุณผู้ชมสามารถใช้ล้างแผล เช็ดหน้าล้างคอนแทคเลนส์ได้หมดเลย สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะ Line Official Shopee Lazada หรือทาง TikTok ค่ะสำหรับน้ำเกลือตรา GHP เขามี 2 ขนาดค่ะ คุณผู้ชมขนาดแรกนะคะ ขวดใหญ่นี้เลยก็คือ 1,000 ml ราคา 55 บาท ส่วน 500 ml ค่ะ ราคา 45 บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ยิ่งซื้อมากก็ยิ่งคุ้มค่าค่ะ โปรโมชั่นเด็ดๆเขามีทุกช่องทางเลยค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ ขวดล้างจมูก 1 ขวด ปกติราคา 299 บาท แถมฟรี น้ำเกลือ GHP ขนาด 500 ml 2 ขวด
อย่าลืมจำง่ายๆนะคะคุณผู้ชมซื้อน้ำเกลือซื้อ GHP ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพทางเดินหายใจที่แข็งแรง วันนี้ดาวลาไปก่อนนะคะ ต้องไปล้างจมูกค่ะ สวัสดีค่ะ